สวัสดีค่ะพบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาพบกันเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการจัดสวนนะคะพอดีคุณแม่อยากได้การจัดสวนชนิดแบบเอาอิฐมาก่อเป็นวงกลมนะคะ เพื่อที่จะวางโต๊ะสนามกันนะคะ จะได้ใช้ในปีใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวนะคะวันนี้เรามีคุณพ่อเป็นผู้ช่วยหลักในการทำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปกันเลย อันดับแรกเราไปดูกันนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่เราใช้ในการทำนะคะ นี่อันนี้ตัวหลักเลยนะคะ คืออิฐนะคะ อิฐมอญเราใช้อิฐมอญแดงนะคะ ในการที่จะมาทำต่อไปก็คือทรายนะคะ เราต้องใช้ทรายร่วมด้วยในการยึดนะคะ ในการยึดให้อิฐเขายึดติดกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ <laughs> คุณแม่ลืมถ่ายให้ตอนที่เราเอาปรับพื้นดินนะคะ ปรับที่ก่อนแล้วให้มันได้แบบระดับเดียวกันนะคะ เราถึงจะเอาทรายมาลงนะคะ เพื่อที่จะช่วยยึดก้อนอิฐให้แนบชิดกันมากขึ้นนะคะ อันนี้คุณพ่อกำลังปรับอยู่นะคะ เราก็กำลังได้วงกลมอยู่นะคะ ซึ่งได้2วงนะคะ เดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆอะค่ะ จนครบตามที่เราต้องการนะคะ ตามคุณพ่อกำลังปรับอยู่นะคะ ทำไปปรับไปนะคะ อันนี้มันต้องปรับแดดร้อนนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ 10 โมงกว่าเกือบ 11 โมง แดดจ้าเลย เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนใกล้จะเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอช่วยคุณพ่อทำต่อนะคะทุกคน กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งว่า หลังจากเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะแต่งให้ดูนะคะ ฝีมือคุณพ่อนะคะนี่ในช่างใหญ่ <laughs> ในช่างใหญ่ประจำบ้านประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูตอนสำเร็จอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ คุณพ่อก็มาก่ออีตัวช่องที่เราจะก่อไฟอะค่ะ ตรงกลางกำลังทำอยู่นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นตัวอย่างที่สมบูรณ์นะคะ
เทน้ำออกตักใส่ถังมาให้พ่อไม่ให้พ่อ ลูกกวาดพวกนี้ลูกอีกนี่ลูกนี่
อันนี้เก็บงานอยู่นะคะ ใกล้จะเสร็จละรอเก็บงาน
พิษมากวาดอันนี้ดิพิษ พิษ กวาดทรายให้มันลงรูดิลูกรูต่างๆเลยกวาด
กวาด
กวาดเอาไม้กวาดกวาดลงรูเลยเอาสาดก็ได้ ยังไงก็ได้ให้มันลงรู เออ อย่าเหยียบขอบนะอย่าเพิ่งเหยียบขอบ ยังไม่แห้งเออ กวาดลงรูเลยเอาอันนี้ก็ได้เอาเกียงเนี่ยเขี่ยไปก่อน
เก็บรายละเอียดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ทำความสะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาโต๊ะเอา ร่มสนามมาวางนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าหลังจากที่คุณพ่อเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะจัดสถานที่ยังไงนะคะ
ถึงอิฐก้อนสุดท้ายเลยไหม เขี่ยไปเลย
นี่นะคะเราก็ลองก่อไฟ คุณพ่อลองก่อไฟดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ของใหม่ <laughs> ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ พร้อมจัดงานต้อนรับปีใหม่คืนนี้นะคะสำหรับเด็กๆ โอเค
เอาไปไหนล่ะเอาไป
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยนะคะ ในการจัดสวนก่ออิฐเป็นวงกลมนะคะ เพื่อที่จะวางร่มสนามนะคะ ก็ฝีมือคุณพ่อก็สวยงามนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย